ร้องเพื่อความปลุกใจตัวเองก็เนี่ยเพิ่งมาเปิดทุก
สวัสดีค่ะทุกคน ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปิดร้านกาแฟแต่คุณยังไม่รู้สูตรอะไรเลยใช่ไหมคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาเทคนิคใหม่ๆหรือสูตรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเขาก็แบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะมาดามเปิ้ลก็แบ่งไปเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นถุงกระดาษหรือแก้วหลายๆไซส์เลยนะคะมาดามแบ่งไปเยอะแล้วหรือจะเป็นช่องทางนี้นะคะเป็นช่องทางของ fanpage Facebook นะคะอันนี้มาดามเปิ้ลก็แบ่งปันเพียงแค่ว่าช่อง fanpage Facebook เนี่ยมาดามต้องเริ่ม rerun ใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าเพื่อนๆช่องนี้จะเป็นอะไรที่ใหม่กิ๊กจริงๆคือเริ่มต้นใหม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีเป็นที่มาของสูตรนี้นะคะที่มีเพื่อนๆขอเข้ามานะคะก็คือสูตร โกโก้แก้วถังหรือโกโก้แก้ว32ออนซ์นะคะเพื่อนๆเขาก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะเคยเห็นสอนในแก้ว22ออนไปแล้วทีนี้แล้วแก้วถังล่ะแก้วถังทำยังไงนะคะโอเคได้เลยแก้วถังทำยังไงเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราเริ่มต้นที่ตักน้ำตาลนะคะเดี๋ยวขอกดกล้องลงหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปึ๊บลงมาหน่อยนึงโอเค ไม่ต้องเห็นหน้าคนชงมากก็ได้เนาะเดี๋ยวก้มเอา <laughs> คุณจะหนีดิฉันไปไหนพ้นก้มไปตรงไหนดิฉันก็หาคุณได้ค่ะสุดท้ายเราก็หากันจนเจอ เอาตักน้ำตาลอย่าวุ่นวายวุ่นวายกับเยมาดามเปิ้ลมาก พูดอยู่นั่นแหละตักน้ำตาลไปที่2ช้อนโต๊ะครึ่ง สูตรแก้วถังนะคะ2ช้อนโต๊ะครึ่งตักขึ้นมาแล้วสะบัดค่ะ1ช้อน ตักขึ้นมาแล้วสะบัดเป็น2ช้อนและอีกครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งแบบนี้ โอเคพอดีเจอช้อนพอดีมีเพื่อนๆถามหลังไมค์กันเข้ามานะคะว่าช้อนแบบนี้มาดามเปิ้ลซื้อที่ไหนนะคะมาดามเปิ้ลซื้ออยู่ที่แมคโครนะคะช้อนแบบนี้ลองไปเดินดูที่แผนกเครื่องครัวได้ค่ะมีลองไปเดินเล่นๆดูแผนกนั้นดูนะคะช้อนแบบนี้ซื้ออยู่แมคโคร นะคะลองเข้าไปดูได้เลย โอเคเคลียร์นะคะเสร็จแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆตักโกโก้นะคะเผื่อคนเผื่อจะเป็นเพื่อนๆคนใหม่เข้ามาติดตามยังไม่รู้ว่ามาดามเปิ้ลใช้โกโก้ตัวไหนนะคะมาดามใช้โกโก้ตัวนี้ นี่นะคะ โกโก้ทิวลิปมาดามเปิ้ลใช้ตัวนี้และตรงนี้ต้องเขียนว่าสีเข้ม ไม่เอาสีอ่อนนะคะอย่าซื้อผิดนะ สีเข้มตรงนี้เขาจะใช้คำว่าสีเข้มนะคะเขาใช้กันแบบนี้นะคะตัวนี้ซื้อที่แมคโครมีค่ะแล้วก็ร้านพวกขายอุปกรณ์ชากาแฟมีนะคะ บางที่ก็ถุงละ120บางที่ก็ถุงละ130สีเข้ม โอเคมา ตักโกโก้ลงไป3ช้อนชาหรือ3ช้อนชง นะคะ ตักลงไปเลยโกโก้ทิวลิปเขาจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตักลงไป3ช้อน ทีนี้ ขอน้ำร้อน 200 ml น้ำร้อน 200 ml สำหรับแก้วถังหรือแก้ว32ออนซ์นะคะ โกโก้ค่อนข้างแตกยากนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะใช้เวลาคนหน่อยหรือ เพื่อนๆอาจจะใช้ตัวก้านปั่นฟองนมได้นะคะ การปั่นฟองนมมันจะง่ายกว่า พอเสียบไฟปุ๊บมันก็จืดลงไปเลยมันก็ง่ายอะเนาะ มันง่ายกว่ากันนะคะ ไม่เสียเวลา ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็ใส่นมข้น ใส่นมข้นลงไปเต็มแก้วเป๊กนี้ แก้วเป๊กขนาดของแก้วเป๊กนี้มาดามเปิ้ลใช้ 45 ml แต่ให้เพื่อนๆใส่นมข้นเต็มแก้วเป๊กนี้ เคลียร์นะคะ แก้วเป๊กขนาด 45 ml แต่ใส่เต็มนี้ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เข้มข้นหวานมันจัดเต็ม โกโก้นี่เพื่อนๆต้องรู้อยู่อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใส่ ความหวานน้อยเกินไปมันจะออกขมๆนะคะ นอกจากบางคนชอบนะ บางคนชอบขมโกโก้นะคะ ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยบางคนชอบออกแนวแบบกินแบบ dark dark โกโก้สักหน่อยเขาจะชอบอย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าลูกค้าทั่วๆไปเราก็ควรที่จะชงให้มันไม่ขมจนเกินไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องตามสูตรก่อนอยู่ดีนะคะอ้าวทีนี้ก็ใส่นมข้นจืดลงไปอีก1แก้วเป๊กเต็มๆแบบนี้นะคะ อะไรก็แล้วแต่มาดามเปิ้ลบอกเลยว่าคุณต้องทำตามสูตรก่อน เพราะคุณไม่มีทางรู้ลูกค้าที่ยืนต่อหน้าคุณคุณไม่รู้หรอกเขากินยังไง คุณก็ต้องชงตามสูตร เสร็จละโกโก้ แก้วถังนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้ ท็อปปิ้งของมันนะคะท็อปปิ้ง นะคะ รู้สึกจะ75 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะ ใช้ท็อปปิ้งเนี่ยเพื่อนๆก็แต่ตกแต่งลวดลายแก้วอุ้ย เนี่ยก็เป็นแบบนี้ก็ตกแต่งไป แก้วถังมาดามเปิ้ล อยากให้ขาย30นะคะ มาดามเปิ้ลขายที่30ไม่งั้นก็ไม่ได้อะไร <laughs> ถ้ามันจะขายยากก็เราบางพื้นที่อาจจะดูขายยากไป30เพื่อนๆก็ไม่ต้องเอาแก้วถังก็ได้นะคะ อาจจะขายแก้ว22ออนซ์แก้ว18ออนซ์ก็ได้นะคะก็ต้องดูด้วย เพราะว่าแต่ละพื้นที่ขายราคาเท่ากันไม่ได้ บางพื้นที่ขาย30ได้บางพื้นที่ขาย20ได้อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อย เราก็เทลงไป เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะใส่ฟองนมก็ได้หรือเพื่อนๆจะราดนมไปเลยแบบมาดามเปิ้ลก็ได้ อย่างนี้เลย นี่เลยนะคะนี่ก็จะได้เป็นโกโก้ แก้วถังหรือแก้ว32ออนซ์แบบนี้ ปิดได้ไหมล่ะเนี่ย คือแก้วมันเบี้ยวสักหน่อย โอเคได้ละ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเป็นโกโก้แก้วถัง ที่เพื่อนๆขอมานะคะมันก็จะมีท็อปปิ้งของ ตัวช็อกโกแลตใส่ลงไปด้วยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นะ เสร็จแล้วก็ได้เลยโกโก้แก้ว32ออนซ์
ไปด้วย ลุงพลในคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่แค่คดีน้องชมพู่เท่านั้นนะครับ
ชิมสิคะรออะไรได้เวลาชิม
ตำรวจไทยเองก็เก่งเหมือนกันนะฮะมีการนำ
มาดูซิมเป็นยังไงกับรสชาติของแก้ว32ออนซ์หมั่นไส้ก็หมั่นไส้ไปอย่าได้แคร์
หลักฐานเนี่ยส่วนสำคัญจริงๆที่สามารถเก็บได้นะครับนั่นก็คือส่วนใหญ่แล้วจะมาจากกล้องวงจรปิดหรือกล้องหน้ารถ
คอโกโก้อย่างดิฉัน confirm มากเลยค่ะว่าคุณเอาตัวนี้ไปใช้นะคะ เอาตัวนี้ไปใช้เลยแล้วก็แบบราดนมลงไปด้วยนะบางคนชอบใส่นมเยอะๆนะคะก็ประมาณอย่างนี้นะคะรสชาติเขาจะเข้มข้นมากเลยสำหรับโกโก้ตัวนี้ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูดิฉันชอบกินโกโก้ดิฉันไม่ชอบกินกาแฟ
กล้องวงจรปิดตัวนี้นะฮะหมายถึงว่าคนขับรถเก๋งนะครับ
สุดยอด
ทิ้งข้างทางไป
ลองเอาไปทำดูนะคะลองไปทำดูเพื่อนๆลองไปปรับใช้ได้นะคะปรับใช้ด้วยเพื่อนๆอาจจะอยากลดหวาน
ตรงนี้พร้อมๆกับที่
หรืออาจจะอยากเพิ่มหวานกว่านี้ก็ได้แต่มาดามเปิ้ลพูดเสมอว่าคุณคิดแทนลูกค้าไม่ได้คุณปรับได้นิดๆหน่อยๆนะคะ จะเพิ่มหวานจะลดหวานก็ทำได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองไม่ใช่ปรับซะจน สุดท้ายลูกค้ากินไม่ได้ลูกค้าบอกไม่อร่อย โอเคไหมถ้างั้นเราจะดูสูตรไปเพื่ออะไรถูกไหมเราก็มาปรับใช้เอา บางครั้งแก้วนี้ลูกค้าอาจจะบอกว่าหวานไปก็ได้หรือแก้วนี้ลูกค้าอาจจะบอกว่าจืดไปก็ได้คุณต้องดูในพื้นที่ของเพื่อนๆนะคะพื้นที่แถวนั้นบางคนเขาชอบใส่ครีมเทียมคุณก็ต้องใส่ครีมเทียมให้เขานะคะเพราะว่าสูตรมาดามเปิ้ลคือเรียนมาแบบนี้และขายมาแบบนี้ทำมาแบบนี้คือเป็นสูตรที่ไม่ได้ใส่ครีมเทียม แต่ถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มได้เลยถ้าแถวนั้นเขากินครีมเทียมเพื่อนๆก็ต้องใส่ นะคะก็ต้องมีความจำเป็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ปรับใช้ได้เลยนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรโกโก้แก้ว32ออนซ์นะคะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์อ้อลืมไปมีเพื่อนๆถามเรื่องคอร์สออนไลน์มาด้วยนะคะเรื่องคอร์สออนไลน์มีเพื่อนๆถามว่า มาดามถ้าเกิดว่าหนูจะเรียนกับมาดามเนี่ย หนู <clears throat> จะต้องซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยไหมเรียนตรงนี้นะคะว่าไม่จำเป็นต้องซื้อครบนะคะอย่างแรกที่คุณจะต้องมีเลยคุณจะต้องมีแก้วชงเอาไว้นะคะมีแก้วชงไว้แล้วคุณก็จะต้องมี ตัวถุงกรองชานะคะถุงเล็กกับถุงใหญ่ไม่รู้มาดามเปิ้ลวางไว้ตรงนี้หรือเปล่า ถุงใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะต้องมีไว้หน่อยแล้วก็ถุงเล็กอะค่ะขนาดเล็กอะนึกออกอยู่เนาะ ขนาดเล็กอะมันต้องมีนะคะแล้วก็กระติกน้ำร้อนนะคะพวกแก้วชงพวกเนี้ย ต้องมีนะคะต้องมีเบื้องต้นไว้ก่อนไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างมาหมดเลยคือเอาง่ายๆว่า มันก็เหมือนเพื่อนๆค่อยๆทยอยซื้ออะค่ะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเปิดร้านมาดามเปิ้ลไม่อยากให้ไปซื้อตู้มเดียวเลยมันก็บางครั้งมันก็ดูหนักไปสำหรับสถานการณ์แบบนี้เนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์กับมาดามเปิ้ลก็ที่สำคัญมันก็ต้องมีพวกนี้แหละ แล้วก็มี กระติกน้ำร้อนไว้หน่อยนะคะจะได้เรียนรู้กันได้ง่ายอย่างสมมติ มาดามเปิ้ลจะสอนคลิปนี้จะสอน โอวัลตินนะคะเพื่อนๆอาจจะยังไม่พร้อมซื้อโอวัลตินแบบนี้ก็ได้ก็ซื้อถุงเล็กเอาก็ได้ เห็นไหมเราก็ซื้อถุงเล็กมาทำก่อนเพื่อเป็นการเรียนรู้เนสกาแฟอย่างเงี้ยเขาก็มีซองเล็กขายก็ยังไม่จำเป็นต้องซื้อแบบนี้ก็ได้นึกออกไหมคะ แค่คุณเอามาเรียนรู้ของคุณเท่านั้นเองลองดูนะคะลองปรับใช้ดูแล้วไม่เข้าใจอะไรเข้ามาถามได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งให้เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ